สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ร้อยวินนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับเกม unsleepsheepracing นะเกมวิ่งแกะนะตอนนี้ก็เปิดแล้ว ตอนนี้ก็ ทุ่มหนึ่งแล้วนะเขาก็เปิด raid มาวันนี้นะอ่ะ login ผ่านกระเป๋า Bitkub Next หรือ MetaMask ก็ Bitkub Next แล้วกันนะ เฮ้ย login เข้ามานี่ได้ตั๋ว100ใบนะ ตอนนี้เขาให้ล็อกก่อน3 ทุ่มนะอันนี้ก็โอ้โห ได้แกะฟรีหนึ่งตัวนะแกะผมนะ ถามก่อนมันเล่นยังไง ตืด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  ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่ได้เล่นโค้ดไม่รู้มันเล่นยังไงเหมือนกันนะ อาหารก็เต็มพลังงานเกือบเต็มนะนี่นะ โอ้ ฟาร์มหรือว่าฟาร์มเข้ามายังไม่มาหรือเปล่านะ อ่ะ let's go let's go let's go นี่ เรา เล่นได้หรือเปล่าเนาะ อ่ะลองดู เลือกแกะเรามีแกะกี่ตัวเนี่ยเราเลือกแกะ เรามีตัวเดียวนี่ตัวฟรีด้วย นี่เราเลือกแกะเรียบร้อยนะ อ่ะไปไป go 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 ได้มา50โอ้ได้แกะมา50อ้าวตั๋ว ทำไมตั๋วเราหมดแล้ว ดูคะแนนสิ เราควรจะเข้าที่โลนะเพราะเราได้เหรียญ50เราวิ่งแกะได้หรือเปล่าวะเดี๋ยวกัน อ๋อไม่ได้แล้วเหรียญไม่มี ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเกมวิ่งแกะนะ โอเค อ๋อนี่ภูฟาร์มนะเดี๋ยวเราจะซื้ออะไรมาฟาร์มเดี๋ยวค่อย EP ต่อไปเขาว่ากันแล้วกัน โอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะเกมวิ่งแกะเปิดแล้วแจกแกะฟรีครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย